อย่ามันแข้งผัวอีกเอ้ยดอกนี้ก็ได้ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อืม ใช่ล่ะ ไกลบ่น่ะ
ร้อย
เล็กยังนี่
เจ็ด
ก็ยังมาซ้อมเนาะ โอ้ ลอยอยู่นะ
อีอัดวิดีโอมันก็ตีได้เลย ไปหาทำเลยอัดวิดีโอได้เนี่ย
เออได้สิกลับไปไหม โอ้พุ่งดีไว้ลง ลอย
พ่อพ่อพ่อ อัดวิดีโอเนี่ยบ่ได้เลย มาดูโปรจอนครับ ไปแล้ว120 หลาครับ ต่อไปเป็นคิวโปด้า ไปแล้ว250 หลาลบ100 โปรจอนอีกรอบนึง ไปแล้วไปไหนไม่รู้ มาดูช็อตเด็ด โปรด้ามหากาบ150 หลาไหวไหม ไหวไหม120ครับ รอบต่อไปรอบต่อไป ต้องให้ได้105ครับ105ถึงจะเป็นจานด้า ไปแล้ว100เดียวครับ
อ้าวข้อเดียวครับ
รอบต่อไปรอบต่อไป อันนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะ3ช็อตแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ปึ๊บ โอ้ โอ้โอ้